สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับจะพูดในอีกหัวข้อหนึ่งซึ่งได้รับความนิยมในทางการบริหารเชิงกลยุทธ์ และในเชิงการจัดการโครงการนะครับ นั่นก็คือหัวข้อเรื่อง Agile นะครับ Agile Management นะหรือ Agile Mindset นะครับ เดี๋ยวนี้เรียกว่าเป็น buzzword อีกคำหนึ่งเลยนะครับ การบริหารงานแบบ Agile เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วคำว่า Agile เนี่ยมีคนเข้าใจผิดอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าแปลตรงตัวเนี่ยคำว่า Agile แปลว่ารวดเร็วนะครับ แต่พอเราดูในเนื้อหาของ Agile Management จริงๆแล้วเนี่ยรวดเร็วนี่ไม่ได้หมายถึงการทำงานที่รวดเร็วนะฮะทำงานปรู๊ดปร๊าดเสร็จเร็วส่งเร็วนะครับ แต่หมายถึงการปรับตัวอย่างรวดเร็วต่างหากนะครับ ทฤษฎีด้าน Agile หรือกระบวนการทำงานแบบ Agile เนี่ยมาจากทางงานทางสายนักพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งเริ่มต้นรากฐานมาจากการที่ นักพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ยมักพัฒนาซอฟต์แวร์มี output ออกมาแล้วนะครับ มักจะ ตอบสนองความต้องการของเจ้าของโครงการ หรือลูกค้าได้ไม่เต็มที่นะครับ เนื่องด้วยความต้องการนั้นเปลี่ยนบ่อย ความต้องการเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเราวาง scope ของซอฟต์แวร์เอาไว้นะครับ เรารับ requirement มาจากลูกค้า เมื่อนักพัฒนาเริ่มพัฒนาซอฟต์แวร์ไป นะครับ ความต้องการอาจจะเปลี่ยนตามความแข่งขันของธุรกิจ อาจจะเพิ่มฟังก์ชัน เพิ่มการใช้งาน เพิ่มประโยชน์ใช้สอยหรือลดบางส่วนลง เพื่อปรับให้ดีที่สุด นะครับ แนวความคิดนี้นำมาสู่การบริหารงาน ได้ทุกอย่างเลยแม้กระทั่งการบริหารงานเชิงองค์กร กล่าวคือในสภาวะที่การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ผู้บริหารควรจะปรับเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วเช่นเดียวกัน ถ้าพูดถึงการวางแผนเชิงกลยุทธ์ แต่ก่อนเราอาจจะตั้งแผนเอาไว้ ห้า ปี สาม ปี เราตั้งวางแผนเขียน action plan ตั้ง เค พี ไอ แล้วเราจะคงสภาพแบบนั้นไปตลอด นะครับ แต่สภาพแวดล้อมในปัจจุบันนี้เปลี่ยนเร็วกว่านั้น คู่แข่งรายเล็กๆ อาจจะเกิดใหม่ แล้วมีผลิตภัณฑ์หรือบริการที่ Impact ต่อตลาด จนทำให้เราเกิดความเสียเปรียบได้ในเวลาช่วงข้ามคืน ดังนั้นความสามารถในการปรับตัว ปรับเป้าหมายอย่างรวดเร็ว นี่คือรากฐานของการบริหารงานแบบ Agile นะครับ การกระทำเช่นนั้นได้นะครับ ควรจะให้บุคลากรในองค์กรเนี่ยเริ่มจากการปรับ Agile Mindset ก่อนนะครับ นั่นก็คือ ควรจะมี Mindset ว่าสิ่งที่เราทำทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เสมอ นะครับ เมื่อเราตั้งเป้าหมายองค์กรแล้ว เราตั้ง เค พี ไอ องค์กรแล้ว แต่เมื่อเราถูก การแข่งขันเนี่ยทำให้เรา ยอดขายเราตกลง เราควรจะปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างจาก Action Plan ที่เราทำได้ในเวลาที่รวดเร็วนะครับ ดังนั้นกระบวนการตรงนี้ถูกนำมาซึ่ง Agile Process Management นั่นก็คือเป็นการวางแผนเผื่อการเปลี่ยนแปลง เป็นการตั้ง เค พี ไอ เผื่อการเปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนแปลงเราจะไม่มองว่าเป็นความล้มเหลวจากแผนงานเดิม เป็นการมองว่าเราปรับตัวเพื่อก้าวไปสู่ความได้เปรียบอันใหม่นะครับ ก็มีคำถามอีกว่าคราวนี้เราจะปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมเป็นแบบ Agile ได้ยังไง เราควรจะให้บุคลากรเริ่มจาก Agile Mindset ก่อน ทุกอย่าง มีความไม่แน่นอนนะครับ ถ้ามี mindset ตรงนี้แล้ว หลังจากนั้นเราจึง implement ว่าอ่ะเราวางแผนด้วยกระบวนการ Agile วางโครงการด้วย Agile แล้วเราจะสามารถทำอย่างไรได้บ้าง ซึ่งในเรื่องของกระบวนการจัดการก็ยังอาจจะมีวิธีการอย่างเช่น Scrum การทำสิ่งที่ว่า retrospective นะครับ backlog management นะครับ ซึ่ง กระบวนการต่างๆเหล่านี้มีอยู่ในวิธีการบริหารโครงการแบบ Agile อยู่แล้วนะครับ ซึ่งไม่ได้ยากนะครับ ซึ่งบางองค์กรก็ทำอยู่แล้วด้วยนะครับ ซึ่ง การปรับโครงสร้างองค์กรเพื่อให้เหมาะกับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะที่สำคัญ กล่าวโดยสรุปนะครับ Agile คือรวดเร็ว เพื่อการเปลี่ยนแปลง ต้องมี Agile Mindset นะฮะต้องมี Mindset แห่งการเปลี่ยนแปลง ต้องรู้กระบวนการจัดการเพื่อการเปลี่ยนแปลง นะครับ และอันสุดท้ายนะครับ เราจะต้องอ สามารถที่จะ มองว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นไม่ได้เป็นความล้มเหลวนะครับ เราปรับ ตัวได้ตลอดเวลา และเราปรับองค์กรให้เหมาะกับการเปลี่ยนแปลงนั้นนะครับ Agile Process Management นะครับ สามารถปรับใช้ได้กับทุกองค์กรนะครับ ตามความเหมาะสมของธุรกิจของท่านนะครับ ขอบคุณครับ